สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยในตอนนี้หวังตงสามารถเห็นแสงสีม่วงสีทองภายในดวงตาของฮั่วหวีเฮาอย่างชัดเจนแสงลึกลับในดวงตาของเขายิงลำแสงยาว3นิ้วออกมาทันทีแม้ว่ามันจะหายไปในพริบตาแต่ว่าหวังตงก็ยังสามารถสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวทันใดนั้นก็ระเบิดออกมาด้านนอกผ่านดวงจิตตรวจจับของเขาเมื่อคนสองคนหลอมรวมวิญญาณยุทธของพวกเขาเข้าด้วยกันพวกเขาจะมีความต้านทานต่อวิญญาณยุทธและความสามารถของพวกเขาเกือบทั้งหมดถ้าหากเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่หวังตงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ถูกโจมตีจากการโจมตีของฮั่วหวีเฮาพวกเขาก็ต้องมึนงงอยู่สักพักเนื่องจากอยู่ใกล้ทักษะวิญญาณที่เพิ่มขึ้นของเขาก่อนหน้านี้หากนิ่งเทียนรู้สึกราวกับว่าสมองของนางถูกทิ่มแทงในตอนนี้การโจมตีจากฮั่วหวีเฮาก็คล้ายกับค้อนขนาดใหญ่ฟาดใส่สมองของนางทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้านางกลายเป็นสีขาวและร่างกายของนางก็อ่อนแรงลงนางทรุดตัวลงบนพื้นเลือดไหลออกจากปากและจมูกของนางเหมือนกับงูตัวเล็กๆทักษะวิญญาณที่2ของนางทำได้เพียงกำจัดทักษะสายช่วยเหลือเท่านั้นแต่ว่าดวงจิตโจมตีของฮั่วหวีเฮาเป็นการโจมตีประเภทจิตวิญญาณทักษะวิญญาณที่2ของนางจะขัดขวางมันได้อย่างไรนอกจากนี้การโจมตีครั้งนี้ได้รับการเปิดตัวโดยฮั่วหวีเฮาด้วยความช่วยเหลือของวังตงแม้ว่าหอแก้วเจ็ดสมบัติจะแข็งแกร่งกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแต่ก็ไม่มีความสามารถในการป้องกันการโจมตีประเภทพลังจิตได้จากมุมมองอื่นความสามารถในการช่วยเหลือของนิ่งเทียนได้ถูกควบคุมโดยฮั่วหวีเฮาอย่างสมบูรณ์อูเฟิงผู้ที่พุ่งเข้าใส่ทีมของฮั่วหวีเฮาได้ชะลอตัวทันทีเพราะว่าการเสริมความเร็วและความแข็งแกร่งที่นางเพิ่งได้รับได้หายไปอย่างสิ้นเชิงด้วยความประหลาดใจนางก็หันไปทางนิ่งเทียนทันทีเพื่อดูร่างที่ล้มลงของนางนางยอมแพ้อย่างสมบูรณ์ในการโจมตีทีมของฮั่วหวีเฮานางก็หันกลับมาและวิ่งไปที่ด้านข้างของนิ่งเทียนพยุงนางขึ้นแล้วก็กอดนางไว้ในอ้อมแขนอูเฟิงก็พูดขึ้นทันทีว่านิ่งเทียนเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าอูเฟิงตื่นตระหนกทันทีเมื่อเห็นนิ่งเทียนได้รับบาดเจ็บทันใดนั้นเซียวเซียวก็หันไปทางฮั่วหวีเฮาและวังตงจากนั้นก็กระซิบด้วยน้ำเสียงประหลาดใจว่าพวกเจ้าสองคนทำสิ่งนี้ใช่ไหมวังตงยิ้มอย่างพอใจในขณะที่ฮั่วหวีเฮาพยักไหล่และพูดว่าข้าไม่ชอบคำถามนี้เลย <laughs> เซียวเซียวก็ประหลาดใจเล็กน้อยหลังจากนั้นผู้คุมสอบก็ประกาศว่าทีมของฮั่วหวีเฮาเป็นฝ่ายชนะแม้ว่าในตอนนี้อูเฟิงจะมีใบหน้าที่ขุ่นเคืองแต่ว่านางก็ไม่สามารถต่อสู้การโจมตีแบบผสมผสานของวังตงและเซียวเซียวที่มีวิญญาณยุทธคู่หากนางปราศจากความช่วยเหลือของนิ่งเทียนและความเร็วของนานเหมินวินเอ๋อนอกจากนี้นางยังกังวลที่จะปฏิบัติต่อนิ่งเทียนนางจึงไม่มีเวลาสนใจการแข่งขันส่วนว่ามู่จินที่อยู่บนเวทีผู้ชมนางก็ประหลาดใจอย่างมากมากจนไม่กล้าแม้แต่จะเชื่อในสายตาของตัวเองเพราะว่าทีมของนางมีมหาวิญญาจารย์2คนและก็อัคราจารย์วิญญาณ1คนอีกทั้งยังมีหอแก้วเจ็ดสมบัติซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามวิญญาณยุทธสายช่วยเหลืออันดับหนึ่งภายใต้สวรรค์แต่ว่าทีมของเขากลับมาแพ้ให้กับทีมที่มีวงแหวนวิญญาณเพียง2วง2คนและก็วิญญาจารย์ที่มีวงแหวนวิญญาณวงเดียวและอายุวงแหวนมีเพียง10ปีเท่านั้นไม่ใช่แค่นางทุกคนต่างก็ตกตะลึงเป็นอย่างมากรอยยิ้มปรากฏขึ้นในดวงตาของฟ้านหวีขณะที่เขาพูดกับโจอีว่านี่เป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมจริงๆนักเรียนของท่านทำให้ข้าประหลาดใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งฮั่วหวีเฮาข้าไม่คิดว่าเขานั้นจะมีความสามารถขนาดนี้จริงๆมีความพึงพอใจในแววตาของอาจารย์โจอีจากนั้นนางก็พูดขึ้นมาว่าไปกันเถอะในขณะที่นางพูดนางก็เริ่มเดินไปที่บันไดเมื่อนางเดินผ่านมู่จินนางก็เหลือบมองนางอย่างเย็นชาแต่ว่านางไม่ได้พูดอะไรแล้วนางก็กระโดดไปข้างหน้าแล้วก็กระโดดลงจากเวทีสูง20 เมตรแทนฟ้านหวีไม่แม้แต่จะมองมู่จินในขณะที่เขาตามอาจารย์โจอีไป หลังจากที่ออกจากพื้นที่การประเมินเซียวเซียวก็ไม่ลืมที่จะถามคำถามเกี่ยวกับความสงสัยในใจของนาง เมื่อกี้พวกเจ้าทำอะไรทำไมจู่ๆนิ่งเทียนถึงหมดสติไปว่าหวีเฮาก็หัวเราะเล็กน้อย แล้วก็พูดขึ้นว่านั่นเป็นเพราะข้าใช้การโจมตีด้วยพลังจิตของข้านางไม่สามารถป้องกันได้ทันนางเลยหมดสติไปเซียวเซียวก็พูดขึ้นมาว่าฮะอะไรนะเจ้าทำอย่างนั้นได้งั้นเหรอไม่น่าแปลกใจเลยที่ทักษะวิญญาณของนางถูกขัดขวางก่อนหน้านี้นั่นคือเจ้าด้วยหรือเปล่าว่าหวีเฮาพยักหน้าและกล่าวว่าบางทีนี่อาจเป็นข้อดีของการมีวิญญาณยุทธร่างกาย นอกจากนี้ยังเป็นเพราะเนตรปีศาจสีม่วงของข้าข้าใช้เนตรปีศาจสีม่วงเพื่อกระตุ้นพลังวิญญาณของข้าซึ่งทำให้การโจมตีครั้งก่อนของข้ามีประสิทธิภาพเหมือนเดิมสาเหตุว่าทำไมดวงจิตโจมตีของข้าจึงแข็งแกร่งยิ่งขึ้นหลังจากที่ข้าเรียกวังตงกลับมาเป็นเพราะเราได้สร้างทักษะการหลอมรวมสำเร็จเซียวเซียวก็จ้องมองวังตงและฮั่วหวีเฮาอย่างสงสัยแล้วก็พูดขึ้นว่าข้าเริ่มสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆว่าพวกเจ้าสองคนจะเป็นเกย์หรือเปล่าฮั่วหวีเฮาเกาหัวของเขาแล้วก็พูดว่าเกย์งั้นเหรอเจ้าหมายความว่าอะไรเซียวเซียวจับมือของฮั่วหวีเฮาแล้วก็วางมือไว้ในมือของวังตงหลังจากนั้นนางก็เหลือบมองอย่างดูถูกแล้วก็พูดว่าเจ้าไม่รู้ได้ยังไงว่าเกย์คืออะไรเป็นเกย์หมายถึงความรักระหว่างชายกับชายสองคนไงนี่เจ้าฮั่วหวีเฮาและวังตงก็ปล่อยมือพร้อมกันเซียวเซียวก็หัวเราะแล้วก็หันหลังวิ่งทันทีนางก็ปล่อยวิญญาณยุทธขวยศรัทธาเก้าหงของนางแล้วก็เป่ามันเพื่อลดความเร็วของฮั่วหวีเฮาและวังตงที่ไล่ตามนางและภาพก็ได้ตัดมาที่นิ่งเทียนนิ่งเทียนตื่นขึ้นอย่างช้าๆหลังจากได้รับการรักษาโดยวิญญาจารย์สายฟื้นฟูระดับสูงในห้องพยาบาลหลังจากที่นางตื่นนอนนางก็จับศีรษะของนางทันทีคลื่นแห่งความเจ็บปวดที่รุนแรงเกิดขึ้นจากสมองของนางซึ่งหน้าผากเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นนิ่งเทียนนิ่งเทียนอูเฟิงกอดนางอย่างกังวลในขณะที่นานเหมือนวินเอ๋อยืนอยู่ข้างๆด้วยใบหน้าที่งงงวยอาจารย์มู่จินมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างมากในขณะที่นางถามอาจารย์ที่เพิ่งรักษานิ่งเทียนว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางทำไมนางถึงหมดสติอาจารย์คนที่รักษาพึมพำตอบกลับว่าข้าไม่แน่ใจจริงๆดูเหมือนว่าศีรษะของนางจะถูกกระแทกด้วยของหนักจึงทำให้สมองของนางกระทบกระเทือนอย่างที่เจ้าทราบสมองเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเราอย่างไรก็ตามแม้ว่านางจะได้รับบาดเจ็บแต่ว่าพลังวิญญาณในร่างกายของนางดูเหมือนจะมีความสามารถในการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งมากดังนั้นปัญหาจึงไม่ร้ายแรงมากนักนางจะสามารถฟื้นตัวได้เต็มที่ในเวลาอันสั้นมูจินก็ตอบไปว่าขอบคุณมากในตอนนี้พวกเขาทุกคนก็ยังไม่รู้ว่าพวกเขาแพ้การแข่งขันได้อย่างไรหลังจากเวลาผ่านไป15นาทีนิ่งเทียนก็ค่อยๆออกจากอาการหมดสติแล้วนางก็ลืมตาขึ้นนางก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วอาการปวดหัวของนางได้ลดลงไปมากและความคิดของนางก็ค่อยๆกลับมาแล้วนางก็พูดว่าอาจารย์มู่พวกเราแพ้แล้วเหรอมู่จินก็พยักหน้าและก็กล่าวอย่างอบอุ่นว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจมากพวกเจ้าปลอดภัยก็ดีแล้วคำพูดของมู่จินทำให้เกิดความอบอุ่นในใจและเขาก็เอ่ยถามมู่จินไปว่าอาจารย์มู่ท่านรู้ไหมว่าทำไมพวกเราถึงแพ้ผมเมื่อได้ฟังคำถามของนิ่งเทียนมู่จินก็ตกตะลึงอย่างมากแล้วนางก็พูดขึ้นมาว่าแม้แต่เจ้าเองก็ไม่รู้กันเหรอนิ่งเทียนก็วางมือไว้บนหน้าผากของนางแล้วนางก็เริ่มตั้งสมาธิหลังจากนั้นนางก็พูดขึ้นว่าเมื่อข้าช่วยเหลืออู่เฟิงเสร็จแล้วข้าใช้ทั้งสามการช่วยเหลือของข้ากับตัวเองเพื่อปกป้องตัวเองแต่ข้าเห็นแสงสีม่วงทองปรากฏขึ้นตรงหน้าข้าทันทีที่ข้าทำเสร็จหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่ามีค้อนขนาดมหึมาฟาดมาที่หัวของข้าหลังจากนั้นข้าก็จำอะไรไม่ได้เลยผมเมื่อได้ฟังคำพูดของนิ่งเทียนมันก็ทำให้ทุกคนตกตะลึงไปอย่างมากหลังจากนั้นนางก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วนิ่งเทียนก็พูดต่อว่าแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าพวกเขาทำมันได้อย่างไรแต่ว่าปัญหาน่าจะเกิดจากวิญญาจารย์หนึ่งวงแหวนคนนั้นวงแหวนวิญญาณของเขาสว่างขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นจนจบซึ่งหมายความว่าเขาเปิดใช้งานทักษะวิญญาณอย่างต่อเนื่องข้าเห็นแสงสีทองลิบหลีกระพริบในดวงตาของเขาเขาจะต้องมีความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของการต่อสู้ เขาขัดขวางทักษะวิญญาณของข้าเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าช่วยเหลืออูเฟิงแต่ก็นานเหมือนวินเอ๋อตอนนั้นหัวของข้ารู้สึกเหมือนกับว่ามันถูกเข็มทิ่มแทงแต่ว่าการโจมตีครั้งที่2ของเขามันแข็งแกร่งขึ้นมากหัวใจของโมจินก็สั่นและเขาก็คิดว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่โจอีมั่นใจขนาดนั้นวิญญาจารย์ที่มีอายุวงแหวนเพียง10 ปีนั้นต้องมีความลับอะไรบางอย่างแน่นอนหลังจากนั้นโมจินก็ระงับความขุ่นเคืองในใจของนางและนางก็กล่าวว่าเอาล่ะยังไงแพ้ก็คือแพ้พวกเจ้าควรเก็บเป็นบทเรียนยังไงพวกเจ้าก็ผ่านการประเมินนักเรียนใหม่แล้วจะมีการแข่งขันระหว่างพวกเจ้ากับพวกเขาอย่างแน่นอนในอนาคตดังนั้นสำหรับตอนนี้นิ่งเทียนเจ้าควรพักผ่อนให้เพียงพอนิ่งเทียนก็ตอบมาว่าขอบคุณอาจารย์มู่หลังจากที่มู่จินจากไปนั้นเหมือนวินเอ๋อก็จากไปเช่นกันเหลือเพียงอูเฟิงเท่านั้นที่คอยติดตามนิ่งเทียนแม้ว่าทั้ง3คนจะเป็นทีมเดียวกันแต่ว่าในความเป็นจริงมีเพียงนิ่งเทียนและก็อูเฟิงเท่านั้นที่มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดนั้นเหมือนวินเอ๋อเป็นเพียงเพื่อนร่วมชั้นของพวกเขาเท่านั้นอูเฟิงก็กล่าวอย่างเกลียดชังขึ้นมาว่าคุณหนูเราไม่ควรปล่อยให้เป็นแบบนี้ไอ้บ้านั่นกล้าทำร้ายท่านเราจะใช้ความแข็งแกร่งของตระกูลเราหรือไม่แววตาที่ไม่ยอมแพ้สายฝันดวงตาของนิ่งเทียนแล้วนางก็กล่าวว่าน้องเฟิงอย่าปล่อยให้ความโกรธมาบดบังเหตุผลของเจ้านี่คือโรงเรียนสื่อไลเคอร์เราจะใช้กำลังของตระกูลเราอย่างบูมบามได้อย่างไรนอกจากนี้เราแพ้ในแง่ของความแข็งแกร่งส่วนบุคคลเราไม่สามารถโทษผู้อื่นได้หากเราต้องการล้างความอัปยศนี้ออกไปเราจะต้องทำเต็มที่ด้วยตัวของเราเองข้าไม่เคยพูดเรื่องนี้มาก่อนเลยอีกอย่างห้ามเรียกข้าว่าคุณหนูในโรงเรียนอีกเราเป็นพี่น้องกันที่นี่ก็ได้ค่ะอูเฟิงตอบอย่างเชื่อฟังแล้วก็พยักหน้าเบาๆหลังจากที่ไต่ตองสักครู่นิ่งเทียนก็พูดขึ้นมาว่าลองดูว่าเราจะหาวิธีดูการแข่งขันของพวกเขาในวันพรุ่งนี้ได้หรือไม่ตราบใดที่เราดูพวกเขาอย่างละเอียดข้าแน่ใจว่าเราจะสามารถหาเบาะแสว่าทำไมเราถึงแพ้คนที่มีวงแหวนวิญญาณ10 ปีดูเหมือนว่าจะชื่อว่าหวีเฮาเขาเป็นคนที่เราควรให้ความสนใจมากที่สุดเขาอาจจะกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราในลานด้านนอกและภาพก็ได้ตัดมาที่ว่าหวีเฮาทำตามสัญญาของเซียวเซียวเขาขายปลาตามปกติจำนวน20 ตัวก่อนจากนั้นจึงนำปลาที่เหลือที่เขาซื้อมาไปย่างที่ป่าให้กับเซียวเซียวและหวังตงหลังจากท้องฟ้ามืดลงทั้งสามก็กลับหอพักอย่างเงียบๆและในตอนนี้ฮั่วหวีเฮาก็เอ่ยถามขึ้นมาว่าเราจะทำบนเตียงของเจ้าหรือของข้าใบหน้าของหวังตงก็แข็งก้าวและเขาก็ตอบด้วยเสียงโกรธเล็กน้อยว่ามันจะตายหรือไงถ้าเจ้าจะเพิ่มคำว่าฝึกฝนไปด้วยเจ้าอย่าทำให้มันฟังดูคลุมเครือได้หรือไม่ฮั่วหวีเฮาก็พูดว่าอย่าฟังเรื่องไร้สาระของเซียวเซียวข้ายังชอบผู้หญิงสวยๆอยู่หวังตงก็ตะคอกว่าถ้ามันยากขนาดนั้นก็ทำบนเตียงใครเตียงมันเถอะฮั่วหวีเฮาขมวดคิ้วแล้วก็พูดว่าหยุดเถียงกันแล้วเรามาฝึกฝนให้เร็วๆกันเถอะหากเราฝึกฝนด้วยกันความเร็วของพวกเราจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเจ้าไม่ต้องการที่จะนำหน้านิ่งเทียนเร็วๆในแง่ของพลังวิญญาณเหรอหวังตงก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ว่าใครอยากจะเถียงกับเจ้ากันใครบอกว่าเราไม่สามารถฝึกฝนร่วมกันได้ในขณะที่เรานั่งอยู่บนเตียงของเราเองลากเตียงของเจ้ามาแล้วก็เว้นช่องว่างระยะห่าง50 เซนติเมตรด้วยวิธีนี้เราสามารถจับมือกันได้ถ้าเรายื่นมือออกมานอกจากนี้เรายังจะสามารถใช้พื้นที่ที่เหลือเป็นเส้นแบ่งระหว่างข้างห้องของเราได้ว่าหวีเฮากกอกตาของเขาแล้วก็พูดว่าเจ้าไม่เหนื่อยกับเรื่องพวกนี้หรือไงเจ้าคงไม่ได้หลอกตัวเองหรอกนะหวังตงก็จ้องมองเขาแล้วก็พูดว่าเจ้าจะทำหรือไม่ทำถ้าหากว่าไม่ทำข้าจะนอนแล้วข้าไม่ใช่คนที่ฝึกฝนหนักตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้าหากไม่ใช่เพราะเจ้าว่าหวีเฮาก็ตอบมาว่าก็ได้ก็ได้ข้ายอมแล้วว่าหวีเฮาทำอะไรไม่ได้ว่าหวีเฮาทำได้เพียงลากเตียงของเขาไปข้างๆหวังตงแล้วก็นั่งขัดสมาธิเหยียดฝ่ามือของเขาออกไปที่หวังตงหวังตงก็ยกมือขึ้นเพื่อประกบกับมือของว่าหวีเฮา ทำให้พลังเฮ่าตงของพวกเขาไหลเวียนไปทั่วร่างกายของพวกเขาอย่างรวดเร็ว การเอาชนะนิ่งเทียนวันนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเขาลองใช้พลังเฮ่าตงเพื่อเปิดใช้งานทักษะวิญญาณร่วมกัน เมื่อพวกเขาทำสำเร็จฮั่วอวี่เฮ่าและวังตงต่างก็รู้สึกได้เล็กน้อยว่าพวกเขามีโอกาสที่จะเปลี่ยนทักษะวิญญาณทั้งหมดของพวกเขาเป็นทักษะรวมๆพลังเฮ่าตงอย่างลับๆได้ เมื่อทั้งสองคนรวบรวมพลังวิญญาณเพื่อเปิดใช้งานทักษะวิญญาณ มันไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับทักษะรวมๆที่แท้จริง แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังแข็งแกร่งกว่าทักษะปกติของพวกเขา พวกเขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างราบรื่นด้วยเหตุผลนี้ในทางกลับกัน การแข่งขันของพวกเขาในวันนี้ทำให้ฮั่วอวี่เฮ่ารู้สึกถึงพลังเป็นครั้งแรก แต่ว่าอย่างไรก็ตามระดับการฝึกฝนของพวกเขานั้นต่ำเกินไป พวกเขาทั้งสองคนฝึกฝนร่วมกันเพื่อเปิดใช้งานทักษะวิญญาณให้ไปถึงระดับของอัคราจารย์วิญญาณ แต่ว่าพลังของฮั่วอวี่เฮ่าอ่อนแอเกินไปหากไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าดวงจิตโจมตีของเขาเป็นการโจมตีประเภทพลังจิตที่ไม่เหมือนใคร พวกเขาคงไม่สามารถเอาชนะการแข่งขันก่อนหน้านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่านี้ ผ่านไปเพียงวันเดียว แต่ว่านักเรียนจำนวนมากถูกคัดออกจากรายการประเมินนักเรียนใหม่แล้ว หลังจากวันที่ 2 เสร็จสิ้น มีเพียง 16 ทีมชั้นนำหรือนักเรียนทั้งหมด 48 คนเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในสนามการประเมินนักเรียนใหม่ของปีนี้ ทุกคนที่มาถึงจุดนี้ก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมในระหว่างการจับสลากสำหรับ 16 อันดับแรกทีมของฮั่วอวี่เฮ่าได้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย 2-3 คน พวกเขาเห็นทีมของหวงชู่เทียนที่พ่ายแพ้ในระหว่างการแข่งขันแบบพบกันได้เข้าสู่รอบ 16 อันดับแรกเช่นกันฮั่วอวี่เฮ่าก็กระซิบถามหวังตงไปว่าเจ้าคิดว่าพี่น้องฝาแฝดหลานจะต้องพักผ่อนนานแค่ไหนเพื่อให้พวกเขาใช้ทักษะรวมๆได้อีกครั้งหวังตงก็ตอบว่าข้าไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนั้นแม้ว่าพวกเขาจะเป็นฝาแฝดแต่ว่าทักษะรวมๆของพวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ข้าคิดว่าเป็นเพราะอัตราความเข้ากันได้ของพวกเขาไม่สูงมากนักทักษะการรวมๆของพวกเขายังไม่มีพลังมากพอความสามารถในการกำจัดคู่ต่อสู้ก็ไม่เร็วนักแต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถรักษาพลังวิญญาณของพวกเขาไว้ได้นานถ้าเราพบพวกเขาอีกครั้งจะไม่จำเป็นต้องลงมือด้วยซ้ำตราบใดที่เจ้าช่วยข้าเปิดใช้งานแสงเทพธิดาผีเสื้อของข้าข้ามั่นใจว่าข้าจะสามารถทำลายทักษะรวมๆของพวกเขาได้ในขณะที่พวกเขาพูดคุยกันพวกเขายังคงสังเกตคู่ต่อสู้ที่เหลืออยู่ณจุดนี้ในการแข่งขันฮั่วอวี่เฮ่านั้นจะเป็นเพียงคนเดียวที่มีวงแหวนวิญญาณเพียงวงเดียวที่เหลืออยู่ในตอนนี้ในจุดของผู้ชมมีคนจำนวนมากขึ้นมีผู้ชมเต็มไปหมดแล้วแม้ว่าจะยังไม่เริ่มการแข่งขันน่าแปลกที่มีพื้นที่ว่างตรงกลางเวทีผู้ชมซึ่งกว้างประมาณ3ตารางเมตรชายชราที่มีผมกระเชิงและก็มีรูเต็มเสื้อผ้านั่งอยู่ที่นั่นโดยเขาห้อยลงมาเขากำลังนั่งดื่มเหล้าจากน้ำเต้าสีม่วงแดงที่เขาถืออยู่ในมือนอกจากนั้นยังมีไก่ทอดอีก 2-3 ชิ้นที่วางอยู่บนกระดาษทาน้ำมันตรงหน้าเขาถือขาไก่ทอดไว้ในมือด้วยขณะที่เขาดื่มและกินเขาดูมีความสุขอย่างมากทุกคนที่เฝ้าดูการแข่งขันจากเวทีผู้ชมเป็นอาจารย์จากโรงเรียนสื่อไลเคอร์แต่ว่ายังไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ชายชราคนนี้เลยแม้แต่น้อยอาจารย์หวังเหยียนเดินไปหาชายชราที่แต่งตัวเลอะเทอะแล้วก็กระซิบว่าเซียนเหลาเข้ามาแล้ว ดีมากเซียนเหลาก็พ่นลมหายใจก่อนที่จะกินดื่มต่อไปอาจารย์หวังเหยียนชี้ไปที่เวทีด้านล่างแล้วก็พูดว่าเด็ก3คนที่ข้าพูดถึงอยู่ตรงนั้นและอาจารย์หวังเหยียนก็เล่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้พอเมื่อเล่ามาถึงจุดนี้เซียนเหลาก็บอกขาไก่ทอดอย่างอดไม่ได้และเขาก็พูดว่าข้าจะดูเขาเองค่ะอาจารย์หวังเหยียนก็ก้าวไปด้านข้างและเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรอีกต่อไปและในตอนนี้หลังจากการจับสลากสิ้นสุดลงการแข่งขันรอบ 16 ทีมก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการเอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ